สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับนี่วันนี้ครับเรา อัปเดตนะครับ พระปิดตาเจ้าสัวพันล้านนะฮะของสมาคมตำรวจขอนแก่นสร้างถวายหลวงปู่มหาศิลา นะครับ อี พี นี้ขอมาอัปเดตอีกนิดนึงพี่ชายนะครับ แล้วก็นะเพิ่งได้มาจากอ่า ที่ไหนเนี่ยโอ้โหได้มาจากภูเก็ตเลยชุดหนึ่งนะครับนี่เดี๋ยวน้องขออนุญาตแกะก่อนนะครับนะ นี่ครับมาอัปเดต น่าจะสี่หรือห้าองค์เนี่ยพี่นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อนนะ น่าจะสี่หรือห้าองค์ นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูฮะ สี่องค์นะครับได้มาสี่องค์มาเดี๋ยวมารับชมมาพร้อมกันพี่ชายนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากรายการแรกกันเลยนะครับนะได้มาสี่องค์พี่ชายนะครับ นี่ฮะ รายการแรกก็เปิดเลยแล้วกันนะพี่เนาะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับพระปิดตาเจ้าสัวพันล้านนะฮะอีกรุ่นหนึ่งยอดนิยมอีกรุ่นนะฮะรายการแรกเปิดมาฮะ รายการนี้เป็นเนื้อก้นหอยจินดามณีเรืองแสงครับนี่เนื้อก้นหอยจินดามณีเรืองแสงฮะรายการนี้เลขโค้ดเบอร์สองแปด เจ็ดนะฮะสองแปดเจ็ดครับพี่ชายนี่องค์นี้นะครับน้องขอที่สามร้อยบาท นี่ฮะองค์นี้น้องขอที่สามร้อยบาทนะฮะด้านหลังเป็นตำรวจนะฮะกรมตำรวจนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์สองแปดเจ็ดนะครับรายการที่หนึ่งองค์นี้ขอที่สามร้อยบาท นะครับองค์นี้ขอที่สามร้อยบาทพี่ชายนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองพี่ชายนี่ครับ นี่ฮะ โอ้โห รายการที่สองเป็นเนื้อจินดามณีเรืองแสงนะฮะตะกรุดเงินเก้าดอกแข้งเงินพี่ชายโอ้โห รายการนี้รายการที่เด็ดเลยฮะ รายการที่สองเด็ดเด็ดเดือดเดือดเลยครับ เลขคุณเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์นะฮะเลขคุณเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์พี่ดูตะกรุดนะฮะ ตะกรุดแน่นๆเลยนะครับรายการนี้รายการพิเศษนะครับองค์นี้ผมขอที่ห้าร้อยบาท นี่ครับองค์นี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทพี่ชายเลขคุณเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์ครับรายการที่สองฮะอือหือที่เด็ดโอ้ได้เจ้านี้มาสี่อ่าสามเจ้าสิบห้าองค์นะครับต่อมารายการต่อไปพี่ชายรายการที่สาม รายการที่สามเป็นเนื้อสายรุ้งพญาเสือองค์เขียวเรืองแสงฮะ นี่ฮะองค์เขียวเรืองแสงนะครับรายการนี้เลขคุณเบอร์หมายเลขแปดศูนย์ฮะรายการนี้นะฮะขอที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่สามนะครับต่อมาองค์สุดท้ายครับนะฮะองค์สุดท้าย ของเจ้านี้มาจากภูเก็ตเลยนะพี่นะ นี่ฮะขอปิดมานี่ครับโอ้โห นี่ครับไม่ธรรมดา รายการนี้เป็นเนื้อสายรุ้ง masterpiece ฮะองค์จินดามณีตะกรุดเก้าดอกโอ้โห รายการนี้ก็เก้าดอกครับพี่นะ เนื้อจินดามณีนะฮะ องค์ masterpiece นี่ครับนี่ฮะ เลข code number หมายเลขหนึ่งเจ็ดห้าหรือเปล่าพี่ นะฮะ ใช่ไหมหนึ่งสี่ห้าหนึ่งเจ็ดห้านี่ฮะหนึ่งสี่ห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งเจ็ดห้านี่ฮะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะครับนะ องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทไอ้องค์นี้ขอสี่ร้อยห้าสิบนะฮะองค์นี้ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สี่ฮะโอ้โหเดือดๆนะครับต่อมารายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าครับขอเป็นองค์นี้พี่ชายนี่ครับเลข code number หมายเลขสี่สิบแปดไอ้สามสี่แปดฮะ เลข code number หมายเลขสามสี่แปดครับรายการนี้เนื้อผงพุทธคุณปัดหน้า เอ้ยไม่ใช่คนละคนละกล้อง <laughs> คนละกล้องพี่โทษทีครับรายการนี้ฮะ เป็นเนื้อว่านมงคลร้อยแปดนะฮะตะกรุดทองคำหนึ่งดอกปิดแผ่นทองคำแท้ด้านหน้าและหลังฮะ นี่ฮะเลขคนเบอร์สามสี่แปดพี่รายการนี้เปิดแบ่งปันพี่ๆนะครับที่นะฮะเจ็ดร้อยบาทนะครับองค์นี้ผมขอเจ็ดร้อยบาทนะพี่ชายรายการที่ห้าครับนี่ฮะสวยๆเลย นี่ฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการที่ หกครับ รายการที่หกเนื้อผงนะฮะพุทธคุณปัดหน้าเงินกำไรคู่นะฮะทองทิพย์ฝังเพชรเนี่ยฮะนี่กำไรนะฮะ เลขคุณเบอร์สองเก้าสามฮะองค์นี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์นี้สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่หกครับนี่ฮะงามๆฮะ ต่อมารายการที่เจ็ดครับนี่รายการนี้เนี่ยผมพุทธคุณปัดทองฮะ นี่ฮะกำไรเงินคู่นะครับกำไรเงินแท้คู่ฮะรายการนี้เนี่ยครับฝั่งเพชรนันตะดือฮะเลขคนเบอร์สองหกสองหามเงินหามทองพี่องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ฮะถ้าพี่ๆยกคู่เอาไปครับห้าไอ้หกร้อยบาทนะครับยกคู่เอาไปหกร้อยบาทพี่ชายนะครับสวยๆเลยนะมีมาแค่นี้นะพี่นะรายการที่หกกับเจ็ดนะครับต่อมารายการที่แปดนะครับ นี่ฮะรายการที่แปดเปิดออกมาครับพี่ชายองค์นี้นะครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านไพรดำนะฮะตะกรุดทองทิพย์กำไลคู่เลขคนเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์นะฮะเลขคนเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์พี่ชายรายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพี่ชายรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าฮะนี่ฮะรายการที่เก้ารายการนี้เนื้อผงใบลานตะกรุดเงินแท้สองดอกครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์สี่สามห้ารายการนี้เป็นรายการที่สองนะฮะรองจากเนื้อบนเลยที่นี่รายการที่สองฮะรายการนี้ตะกรุดเงินแท้นะครับขอที่สามร้อยห้าสิบบาทครับเนื้อใบลานขอที่สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่เก้าฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบครับ นี่ฮะรายการที่สิบอีกหนึ่งรายการครับรายการนี้เป็นเนื้อผงใบลานตะกรุดเงินอีกรายการฮะมีอีกองค์พี่เลขคนเบอร์สาม ห้าหกครับเลขคนเบอร์สามห้าหกครับรายการนี้ครับรายการที่สิบนะครับขอแบ่งปันให้พี่ๆที่องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับยกคู่หกร้อยไปพี่ชายยกคู่หกร้อยเท่านั้นนะครับนะนะฮะอย่าต่อน้องเลยนะครับน้องปิดมาให้นะฮะน้องปิดไมค์ทีนะพี่ไม่ใช่รุดเองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบเอ็ด นะครับรายการที่สิบเอ็ดเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีนะครับตะกรุดทองทิพย์สองดอกครับเลขค้นเบอร์สี่หกสามครับรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ที่สองร้อยห้าสิบนะฮะขอแบ่งปันให้พี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองกับสิบสามรายการนี้นะฮะ รายการนี้เป็นเนื้อว่านน้ำเงินตะกรุดทองทิพย์ครับเนื้อว่านน้ำเงินตะกรุดทองทิพย์ครับพี่นะครับรายการที่สิบสองเลขค้นเบอร์ห้าสามเก้ารายการที่สิบสามเลขค้นเบอร์สามสามสองฮะรายการนี้องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทใครรับคู่เอาไปพี่ชายสี่ร้อยครับรับคู่ผมให้เพียงแค่สี่ร้อยครับพี่ชายนะรายการที่สิบสองกับสิบสามครับต่อมารายการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีตะกรุดทองทิพย์สองดอกเลขค้นเบอร์สองหกห้าครับเลขค้นเบอร์สองหกห้าครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบสี่ฮะ ต่อมารายการที่สิบห้าครับรายการที่สิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะฮะคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาครับเลขค้นเบอร์สองหนึ่งเจ็ดครับรายการนี้เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทนะครับเอาไปสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบห้านะครับ ต่อมารายการที่สิบหกครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับตะกรุดทองแดงสองดอกครับเนื้อว่านสบู่เลือดตะกรุดทองแดงสองดอกเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่ศูนย์ศูนย์นะเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่ศูนย์ศูนย์ครับพี่ชายรายการนี้ขอแบ่งปันที่สองร้อยแปดสิบบาทครับขอแบ่งปันที่สองร้อยแปดสิบบาทยกคู่เอาไปพี่ยกคู่เอาไปพี่นะยกคู่ผมขอสี่ร้อยห้าสิบยกคู่ผมสี่ร้อยขอสี่ร้อยห้าสิบพี่ชายนะครับรายการที่สิบห้ากับสิบหกนะครับแต่ อี พี นี้ก็มีแบ่งปันให้พี่ประมาณนี้นะพี่ชายนะฮะสิบหกรายการนะครับลองเลือกชมดูนะพี่นะหากชอบถูกใจกันไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ